สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการ Gamzo.tv กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกม Gotham City Imposter นะครับ Free to Play นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ใน Steam ก็ ที่ผมหายไปนานก็ไปหาเกมหรือติดธุระอะไรก็รอกันได้เนาะนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแนว FPS นะครับเป็นเกมแบทแมนกับ โจ๊กเกอร์เนาะโจ๊กเกอร์ แบทแมนกับโจ๊กเกอร์ฆ่ากัน แนวเกมคล้ายๆพวก Special Force แล้วก็ PB นะครับเกมนี้จะเป็นเกมแบบว่า up level up level play เลยดีกว่าจะมีทีม Deathmatch แล้วก็เกมนี้ก็เป็นเกมกันนานแล้วเนาะไม่รู้ผมไปอยู่ไหนมานะครับหาไม่เจอ เล่นทีม Deathmatch อะเกมนี้เป็นเกมตั้งแต่ 2012 หรือมั้งนานแล้วแหละเกมเนี้ยอ่ะก็จะมีคนไทยด้วยที่เล่นนะฮะเกือบจะกากชื่อใครวะเกือบจะกากแสดงว่า ไม่เก่งและไม่กาก ก็ประมาณกลางๆเลเวล10แล้วผมที่เล่นไปผมเลเวล2แล้ว ก็สามารถเอามาปลดล็อกปืนได้มั้งเลเวลน่าจะประมาณนั้นก็มีปืนให้เลือกหลายไซส์หลายแบบหลายขนาดหลายรูปทรงหลายดีไซน์นะฮะตอนนี้ก็ search นานอ่ะน่าจะนานอยู่สำหรับใครที่ดูคลิปอยู่ก็ขอให้กดติดตามกันด้วยนะครับผมสามารถกดติดตามได้ด้านล่างคลิปนี้เลย เนาะ ด้านล่างเลยปุ่มติดตามหรือปุ่ม subscribe สามารถติดตามได้เลยนะครับไม่เสียหายอะไร <laughs> ผมไม่ได้หลอกให้ติดตามนะชอบก็ติดตามไม่ชอบก็ไม่ต้องติดตามก็ได้นะครับโอ้ยนานว่ะตอนนี้จะมีเหรียญให้อยู่16เหรียญแล้วก็เป็นน่าจะเป็นเหรียญซื้อมั้ง2เหรียญ อันนี้เป็นอะไรวะ จูลินแซด เฟนเหรอเอ้ยยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนใครเลยอะ มาได้ไงวะ มีปาร์ตี้ด้วยเหรอนี่อยู่ปาร์ตี้ เล่นกับเพื่อนได้นะแต่ไม่รู้ยังไง นะครับตอนนี้ search หาใครไม่เจอเลยเดี๋ยวขอตัดคลิปกันไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม โอ้โหกว่าจะเข้าเกมได้นะครับแม่งนั่งหลับเลย <laughs> ก็อย่างที่บอกครับเกมนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นเพราะมันเป็นเกมนานแล้วนะครับผมส่วนตรงนี้เป็น slash loadout นะครับผม สามารถเลือกปืน เลือกปืนเลือกปืนอยากได้ sniper มีป่ะ เฮ้ยปืนนี้น่าจะเท่ดีว่ะ แคมเปอร์ โอ้ยตัวละครอย่างเท่ นะครับตัวแบบตัวเบลเลอร์เลยอะ <coughs> เดี๋ยวไปลองเล่นกันว่าเป็นแบบไหนนะฮะมันจะมันหรือเปล่าก็กราฟิกที่ดูคร่าวๆมาก็สุดยอดเนาะ เอา คนอื่นทำไมกระโดดได้วะ โอ้ยมีดาบด้วยตัวนี้ เอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิบอกว่าเดี๋ยว มันทาทั้งตัวเลย ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวใกล้ตายวะ เลือดนี้มันก็จะหิวให้เองนะฮะ เดี๋ยวมาหิวตรงนี้ได้ดีกว่า โอเคเอ้ยทำไมโดนถีบออก ได้เลือดประมาณ ตอนนี้เลือดโอ้โหเลือดพุ่งกระฉูดฮะ
Batman's back in business.
เรียบร้อย ปืนนี้แม่งมันซูมได้นี่หว่ามันไม่ซูมแต่แรก โดดได้แค่นี้ สอง ไอ้สองหลบไป ขอฮิวกระสุนแป๊บ เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยผู้หญิง เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวตายเอา คิว3เลเวล3เลยเว้ยคิว3ได้เลเวล3เลยอะเลเวลขึ้นง่ายมากนะ เดี๋ยวดิ
You drop like a sack of puppies. Cute.
ก็เป็นเกมที่เยี่ยมมากเลย นะครับ เกมฟรีนี่หามันๆอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้ว มันมากมันมาก บอกตรงเลยมันมากมันมาก เดี๋ยวตรงนี้มันทำไม เหมือนโดน อ๋อ มันไม่หยุดมันไม่หยุดเลยนะถ้าเวลาวิ่งมันจะสไลด์ไปทีละนิดทีละนิด
Batman gets it in the head.
โอ้ยพวกเดียวกัน เฮ้ยมันมีสลิงอย่างนี้ได้ไงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว โดนกั้นลูกกระสุนป่ะ เกือบตาย เกือบตายเลย เดี๋ยว เลือดก่อน โอเคฮิวเลือด ฮิวเลือดเรื่อยๆ อยากได้เลือดประมาณสัก300อ่ะถึงป่ะ น่าจะถึงอยู่นะ ไม่สุดแค่280นะฮะไม่ถึง300โอเคเจอแล้วไปไหนแล้ววะเจอแล้วเจอแล้วอุ้ยอะไรวะไอ้นี่มัน มาจากไหนวะเนี่ย โอ้ตายก่อนลูกกระสุน ลูกกระสุนหมด เลือด200ไม่น่าจะปลอดภัยเอา280วนแม่งอยู่แต่ตรงนี้แหละ นะ มือใหม่ก็ต้องอยู่ใกล้กล่องฮิวไว้ ตรงนี้เหมือนจะเป็นแกลดพีซนะฮะออกไปไม่ได้ ภาพก็สวยนะใช้ได้เลย ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยเอ้ยอู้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  ยิงใคร โอ้ยอู้เป้าเป้า เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวนะ เอาตะกี้เล่นตัวนี้ อันนี้ดีกว่า สายหมอเหรอ น่าจะเป็นสายฮิวเฮ้ยเดี๋ยวนะ ยิงอะไรอ่ะ เฮ้ยกล่องของขวัญ สามารถเก็บได้เปล่า ได้เปล่า อ๋อกด F กด F เพื่อเก็บเฮ้ยเดี๋ยวอย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่งสิ โดนแย่งไปแล้วเหรอ มีสายสไนด้วยเว้ย แล้วทำไมมันวิ่งแล้วมัน อุ้ยลืมซูม แป๊บนึงทำไมขามันวิ่งแล้วมันไม่อยู่กับที่เนี่ยผมปล่อยวิ่งแล้วนะมันวิ่งไปเอง เอ้า ตกตึกตาย เอาโอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ชีวิตมีค่าอย่ามาซ่า Gamzo นะครับ ผมว่าทั้งเกมก็มีพวกผมเลยอยู่แค่นี้แหละมั้ง ใช่ไหม จะหนีไปไหนจ๊ะ เอาติด อะไรอ่ะ ออกไม่ได้ด้วย อ๋อ ไปกดพิมพ์นะ พิมพ์อะไรอ่ะไฟกกกกก เจอแล้วเจอแล้วโอ๊ยโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วว่ะ
Why won't anybody?
อ๋อมันต้องตายก่อนเราค่อยเปลี่ยนตัวได้ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ ปืนไฟฟ้าแรงว่ะ ไอ้ปืนนี้แรงใช้ได้ ยังไม่ได้ยิงคนเลยไม่รู้แรงหรือเปล่า โอ้โอ้นี่ไงนี่ไงปืนมันผม ว้าว แรงเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวขอลองลูกกระสุนแป๊บ นู่นไงนู่นไง นู่นไง ปืนช้าว่ะ กว่าจะออกไปถึงตัวมันได้ต้องมายิงระยะเผาขน นี่ยังไม่ได้ อยู่ข้างบนใช่ไหม จะเราไปหาจ้า นัดเดียวฮะล่วงเลย นัดเดียวฮะล่วงเลย อ๋อมันเป็นสายฟ้าช็อตนะปืนสายฟ้า ไหนจ้าอยู่ไหนกันหมดจ้า โอ้มีสไนด้วยเฮ้ยไปบอกแต่แรก บ้งไม่โดน บ้งกลางอากาศอุ้ยโดนอีกแล้ว ไอ้ยา นกอะไรวะเนี่ย
On the wound. <laughs>
หัวเราะสะใจ สะใจมากสไนต้องอยู่ที่สูงใช่ปะ มันเสียอย่างเดียวนะวิ่งแล้วเอ้าแล้วทำไมกลับมาอ๋อ เนี่ยวิ่งแล้วมันไม่อยู่กับที่อ่ะ มัน ขัดใจมากเลยตรงเนี้ยวิ่งแล้วมันแบบสไลด์ไปเองเนี่ยผมปล่อยปุ่มเดินแล้วนะมันเดินไปเอง มาดูกันมาดูกันเฮ้ยตะกี้เจอ โจ๊กเกอร์จ้าโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์จ้า ได้ค่าปะวะไม่ใช่ไม่ใช่เรา ธนูเหรอธนูเหรอ เอาปืนยิงรัวได้ก็ไม่บอก พลาดแล้วเรา ปืนยิงรัวได้นี่หว่า ยิงรัวได้นี่หว่าอุ้ยได้ค่าเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวค้างคาวดูดเลือด ไม่ใช่นี่หว่านกแก้วดูดเลือด เดี๋ยวจะตายเอา ขอเก็บฮิวแป๊บ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวไปช่วยเพื่อน โอเคเอา100 200พอ ไหนตะกี้อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ จุ๊บ แม่มีลูกเล่นเยอะนะ หัวสีเหลืองหัวสิ หัวอย่างเดียว มันไม่ใช่สไนนี่หว่ากูจะยิงทีละนัดทำไมวะเนี่ย ไม่ได้เลยเห็นเป้าอย่างเงี้ยยิงทีละนัด
ไหนวะ กล่องลูกกระสุน ไหนวะ หมดละ เกมนี้ก็นานนะ เกมนึงนี้เล่นนาน เมื่อไหร่จะตายวะ โดนสอยหัว เดี๋ยวขอเปลี่ยนเล่นแม่งทุกตัวเลย ตัวนี้เป็น ปืนเหมือนกันหมดนะครับ อ้าวเบสวิน จบไปแล้ว1เกม นะครับสำหรับวันนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดติดตามนะครับผม เดี๋ยว part หน้าจะเป็นเกมอะไรกันก็ติดตามกันต่อไปเนาะเดี๋ยวจะหาเกมฟรีๆใหม่ๆมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย Gotham
Welcome to Bats HQ, Initiate. This is Melvin. You can call me Sir. Sorry about the cloak and dagger stuff, but secrecy is our greatest weapon. We can't afford to let anyone know the location of our base. Huh? Melvin, didn't I give you a mission yesterday?
So, yes, sir. My mission was to spray paint the sign out front so no one could read it. Sir.
So, how'd it go?
Not good, sir. I couldn't find the ladder.
And you didn't report this little complication because...
Well, I figured you would be mad, sir.
You're lucky we're good guys, Melvin. Because otherwise I'd tie to the railroad tracks out back and wait for the train to come. I'm not even lying. <sighs> Now then, let's get you initiated, shall we? You're about to join a sacred brotherhood dedicated to duty, loyalty, justice, and following through on simple instructions. Melvin. As you know, we are dedicated to honoring Batman's nobility through our words and deeds. Of course, just as Batman can afford fancier and more expensive gear and gadgets than us, so too can he afford a more honorable approach to crime fighting. His is the righteous path of blunt trauma and painful but non-lethal contusions. Ours is a more
Efficacious?
efficacious path of cordite and homebrew explosives. But enough exposition. We're going to run you through a few trials to see what you can do. Give us a few minutes to get set up. All right, we'll keep things